วิธีการที่จะระงับการต่อต้านการปกครอง
เมื่อเราตระหนักว่า ไม่มีที่ไหนให้ไปอีกแล้ว เราก็จะหันหน้ามาเผชิญกับปัญหาแทนที่จะวิ่งหนีมัน ปัญหาส่วนมากมักมีทางออกที่เราไม่สามารถจะมองเห็นได้ หากเรากำลังวิ่งไปในทิศทางอื่น ในเรื่องที่แล้ว เครื่องยนต์ของเรือยอชต์ ได้รับการแก้ไขจนสำเร็จ ชายทั้งสองยังคงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน แล้วเขาก็ได้ใช้เวลาที่เหลือกับการล่องเรืออย่างวิเศษสุดด้วยกัน เมื่อมนุษย์ในโลกของเรานี้ ต้องอยู่ใกล้กันกับผู้อื่นเข้าไปทุกทีทุกที เราจึงจำเป็นจะต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้กับปัญหาต่างๆของเรา เพราะไม่มีที่ที่จะให้เราหนีปัญหาไปได้ พูดง่ายๆเราไม่สามารถรับความขัดแย้งหนักๆได้อีกต่อไป เมื่อเกือบ30 ปีก่อน อาตมามีประสบการณ์ส่วนตัว เกี่ยวกับวิธีการที่รัฐบาลของประเทศหนึ่ง ใช้เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตการณ์สำคัญ ที่คุกคามระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ประเทศเวียดนามใต้ ลาว และเขมร ตกเป็นของคอมมิวนิสต์ ภายในเวลาห่างกันไม่กี่วัน มหาอำนาจตะวันตกคาดการณ์ตามทฤษฎีโดมิโน ว่าไทย คงต้องตกเป็นของคอมมิวนิสต์ด้วยในไม่ช้า ในช่วงเวลานั้น อาตมายังเป็นพระผู้น้อยอยู่ทางภาคอีสานของไทย วัดที่อาตมาอาศัยอยู่เป็นประจำ อยู่ใกล้เมืองฮานอยมากกว่าใกล้กรุงเทพสัก2 เท่าได้ พวกเราได้รับแจ้งให้ลงทะเบียนชื่อไว้ที่สถานทูตของเรา และแผนการอพยพก็ได้รับการตระเตรียม รัฐบาลตะวันตกส่วนใหญ่ รู้สึกประหลาดใจ ที่ประเทศไทยไม่ได้ถูกโค่นลงไปด้วย หลวงพ่อชาในขณะนั้นเป็นพระที่มีชื่อเสียง บรรดานายทหารระดับสูง ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของรัฐบาล พากันเดินทางมากราบท่านที่วัด เพื่อขอกำลังใจและคำแนะนำจากท่าน ภาษาไทยของอาตมาตอนนั้นคล่องแล้ว แถมภาษาลาวก็พอไหว อาตมาจึงได้รับทราบข้อมูลวงในถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ ทหารและฝ่ายปกครอง ไม่ได้วิตกกังวลเรื่องกองทัพแดงนอกเขตชายแดน เท่ากับที่วิตกกังวลเรื่องนักเคลื่อนไหว และผู้ฝักใฝ่ลัทธิคอมมิวนิสต์ภายในประเทศ นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยชาวไทย ที่ฉลาดปราดเปรื่องหลายคน ได้หนีเข้าไปอยู่ในป่าทางภาคอีสานของไทย เพื่อให้การสนับสนุนกองโจรคอมมิวนิสต์ไทยภายในประเทศ อาวุธยุทโธปกรณ์ถูกจัดส่งเข้ามาจากนอกชายแดน รวมทั้งการฝึกฝนอบรมด้วย อีกทั้งบรรดาหมู่บ้านในเขตสีชมพูในภูมิภาคนั้น ก็ยังยินดีจัดส่งอาหาร ตลอดจนสิ่งจำเป็นอื่นๆให้ พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากคนท้องถิ่น นับเป็นการคุกคามที่ดูน่าวิตกยิ่ง ทั้งทหารและฝ่ายปกครอง หาทางแก้ไขปัญหา โดยใช้กลยุทธ์3อย่าง ดังต่อไปนี้ 1. การอดกลั้น ฝ่ายทหารไม่ได้โจมตีฐานที่มั่นของพวกคอมมิวนิสต์ แม้ว่าทหารทุกคนจะรู้ดีว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนบ้าง ขณะที่อาตมากำลังใช้ชีวิตเป็นพระธุดงค์ ระหว่างพุทธศักราช 2522 ถึง 2523 แสวงหาที่วิเวกตามภูเขาและป่า เพื่อปฏิบัติภาวนา อาตมาได้พบหน่วยลาดตระเวนของกองทัพไทยโดยบังเอิญ พวกเขาได้ให้คำแนะนำอาตมา เขาชี้ไปที่ภูเขาลูกหนึ่ง และบอกอาตมาว่า จงอย่าได้ไปที่นั่น มีพวกคอมมิวนิสต์อยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็ชี้ไปที่ภูเขาอีกลูกหนึ่ง และบอกอาตมาว่า บริเวณนั้นน่ะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการภาวนา ไม่มีคอมมิวนิสต์อยู่ที่นั่น อาตมาต้องสนใจฟังคำแนะนำของพวกเขา เพราะได้ยินมาว่า ในปีนั้นพวกคอมมิวนิสต์ได้จับพระธุดงค์ที่กำลังปฏิบัติภาวนาอยู่ในป่า ทรมานแล้วก็ฆ่าเสียหลายองค์ 2. การให้อภัย ได้มีการนิรโทษกรรมอย่างไม่มีเงื่อนไข ตลอดช่วงเวลาอันตรายนี้ เมื่อใดก็ตามที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์คนใดคนหนึ่ง ต้องการกลับใจ เขาก็สามารถปลดอาวุธของเขาแล้วกลับเข้าไปในหมู่บ้าน หรือในมหาวิทยาลัยได้สบายๆ เขาอาจจะต้องถูกควบคุมดูแลบ้าง แต่จะไม่ได้รับการลงโทษใดๆเลย อาตมาไปถึงหมู่บ้านหนึ่ง ในเขตตำบลเขาวง เพียง 2-3 เดือน หลังจากที่พวกคอมมิวนิสต์ได้ซุ่มโจมตีรถจี๊ปคันใหญ่ ที่นอกหมู่บ้าน และฆ่าทหารไทยที่นั่งมาเต็มคันรถทิ้ง พวกหนุ่มๆในหมู่บ้านส่วนใหญ่รู้เห็นเป็นใจกับทหารคอมมิวนิสต์ เพียงแต่ไม่ได้ลงมือกระทำการต่อสู้เท่านั้น เขาบอกอาตมาว่า เขาเพียงแค่โดนข่มขู่ แต่ก็ได้รับอนุญาตให้ไปไหนมาไหนได้โดยเสรี 3. การแก้ที่รากเหง้าของปัญหา ในช่วงปีเหล่านี้ อาตมาเห็นการตัดถนนสายใหม่ๆในภูมิภาคนี้ และถนนสายเก่าก็ได้รับการลาดยางซ่อมบำรุง ชาวบ้านสามารถนำผลผลิตเข้าไปขายในเมือง พระเจ้าแผ่นดินไทยทรงให้คำแนะนำ และทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างอ่างเก็บน้ำรองรับระบบชลประทานหลายร้อยแห่ง เพื่อให้ชาวนายากจนในภาคอีสาน สามารถปลูกข้าวได้2 ครั้งในแต่ละปี ไฟฟ้าเข้าถึงหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลที่สุด พร้อมด้วยโรงเรียน และสถานีอนามัย ภูมิภาคที่ยากจนที่สุดในประเทศไทย ได้รับการเอาใจใส่ดูแล จากรัฐบาลในกรุงเทพ และชาวชนบททั้งหลาย ก็อยู่ดีกินดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ครั้งหนึ่ง ทหารพรานของรัฐบาลไทยที่ลาดตระเวนในป่า บอกอาตมาว่า เราไม่มีความจำเป็นต้องยิงพวกคอมมิวนิสต์หรอก พวกเขาก็เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละ เวลาเราเจอเขาลงมาจากภูเขา หรือเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อจะไปเอาของกินของใช้ แล้วเราทุกคนก็รู้ว่าเขาเป็นใคร ผมก็แค่อวดนาฬิกาข้อมือใหม่ หรือไม่ก็ให้เขาฟังเพลงไทยจากวิทยุใหม่ของผม เพียงแค่นั้นเขาก็เลิกเป็นคอมมิวนิสต์แล้วล่ะ นั่นเป็นประสบการณ์ของเขาและเพื่อนๆทหารของเขาด้วย พวกคอมมิวนิสต์ไทย เริ่มต่อต้านการปกครองด้วยความโกรธเคืองรัฐบาลไทย ถึงขนาดที่พร้อมจะสละชีวิตที่ยังเยาว์วัยของเขา แต่ความอดทนอดกลั้นของฝ่ายรัฐบาล ได้ช่วยป้องกันไม่ให้ความโกรธของเขาหนักหนาสาหัสขึ้น การให้อภัยด้วยการนิรโทษกรรม ทำให้เขามีทางออก ทั้งที่ปลอดภัยและไม่เสียศักดิ์ศรี การแก้ไขปัญหาด้วยการพัฒนาต่างๆทำให้ชาวชนบทผู้ยากจน กินดีอยู่ดีขึ้น ชาวชนบทไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องให้การสนับสนุนพวกคอมมิวนิสต์อีกต่อไป พวกเขาพอใจในรัฐบาลที่มีอยู่ และพวกคอมมิวนิสต์เอง ก็ชักจะเริ่มลังเลสงสัยว่า พวกเขามาตกระกำลำบากอยู่ในป่าทึบบนภูเขากันทำไม คนแล้วคนเล่าที่ทิ้งอาวุธปืน แล้วกลับไปหาครอบครัว บ้างกลับเข้าหมู่บ้าน บ้างกลับเข้ามหาวิทยาลัย ตั้งแต่ประมาณพุทธศักราช 2523 เป็นต้นมา แทบจะไม่มีผู้ต่อต้านการปกครองเหลืออยู่ เมื่อนั้น บรรดานายพลของกองทหารในป่า ซึ่งเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์จึงยอมแพ้ อาตมายังจำได้ว่า เคยเห็นบทความสารคดีในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ เรื่องนักธุรกิจหัวใสคนหนึ่ง พานักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าไปในป่า เพื่อเยี่ยมชมถ้ำร้างต่างๆที่ครั้งหนึ่งพวกคอมมิวนิสต์เคยอาศัย ในระหว่างคุกคามชาติบ้านเมืองของตน เกิดอะไรขึ้นกับเหล่าหัวหน้าผู้ก่อการต่อต้านการปกครองพวกนั้น มีการใช้มาตรการนิรโทษกรรมอย่างไม่มีเงื่อนไขกับพวกเขาหรือไม่ ไม่ใช่เพียงเท่านั้นหรอก พวกเขาไม่ได้ถูกลงโทษหรือถูกเนรเทศ หากยังได้รับข้อเสนอให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในราชการที่ต้องมีความรับผิดชอบ เป็นการยอมรับคุณสมบัติในการเป็นผู้นำของเขา ตลอดจนความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่ยากลำบาก และความห่วงใยใส่ใจที่เขามีต่อผู้คนทั้งหลาย ช่างเป็นการกระทำที่ฉลาดหลักแหลมอะไรเช่นนั้น เรื่องอะไรจะไม่ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่กล้าหาญและอุทิศตนเช่นหนุ่มๆเหล่านั้นเล่า นี่เป็นเรื่องจริงที่อาตมาได้ยินโดยตรงจากเหล่าทหารและชาวบ้านที่ภาคอีสานของไทยในเวลานั้น แล้วยังได้พบเห็นด้วยตาของอาตมาเอง น่าเศร้าที่แทบจะไม่ได้มีการบอกเล่าเรื่องเหล่านี้ให้คนทั่วไปทราบ ขณะที่อาตมากำลังเขียนหนังสือเล่มนี้ อดีตผู้นำคอมมิวนิสต์ในครั้งกโน้น2 คนกำลังรับใช้ชาติอยู่ ด้วยการเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลไทยชุดปัจจุบัน